เจ้าพ่อเสือใช่ไหม เอ็งอยู่ที่ไหน ในนามพระเยซูเอ็งอยู่ที่ไหน พูด ในนามพระเยซูเข้ามาเมื่อไหร่ตอบ นานแล้ว ในนามพระเยซู แกเข้ามาทางไหน
การสัก
การสัก ตรงไหน
กลางกระบาล
ที่ไหน
กลางกระบาล
กลางกระบาล เอ็งมาทำอะไรในตัวคนนี้บ้าง ในนามพระเยซูตอบมา เอ็งทำอะไรเขาบ้าง เอ็งทำอะไรเขาบ้าง
รักษาเขา รักษาตัวเขา
รักษาตัวเขาแล้วยังไงต่อ ทำร้ายอะไรเขาบ้าง
เขาไม่ทำบุญให้เลย
เขาทำอะไร คือฟังนี้เขาว่าไงนะ
ช่วยถือถ่ายให้พี่
ในนามพระเยซู
เขาไม่ทำบุญให้กูเลย
เขาไม่ทำบุญให้ ในนามพระเยซู เอ็งจะเอาบุญจากเขาหรือ ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู พระเจ้าอยู่ในตัวเขาหรือยัง ในนามพระเยซู พระเจ้าอยู่ในตัวเขาหรือยัง อยู่หรือยัง ตอบ ฮะ ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู พระเจ้าอยู่ในตัวเขาหรือยัง ในนามพระเยซู แล้วเอ็งอยู่ได้ยังไง เข้าโบสถ์ได้ยังไง ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู เจ้าพ่อเสือ เอ็งจงออกจากร่างกายและห้ามเข้ามาอีก แล้วมีในตัวนี้มีใครอีก ฮะ ไม่มีแล้วเหรอ เอ็งจะอยู่อีกไหม เอ็งจะไปหรือจะอยู่ จะไปไหม จะไปไหม
ไป เอาหลับแล้ว
ในนามพระเยซู เอ็งอยู่ในร่างกายนี้ไม่ได้ต่อไป เอ็งจงออกจากที่นี่ไป แล้วห้ามกลับมาอีกในนามพระเยซู ได้ยินไหม เอ็งกลัวไหม เอ็งกลัวพระเจ้าหรือยัง ถ้าเอ็งกลับมาอีกข้าเอาตายนะ ได้ยินไหม ในนามพระเยซู เอ็งจงออกจากร่างกายของเขาเดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าพ่อเสือจงออกไปในนามพระเยซูเจ้า เอเมน ออกไป หลุดออกไป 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 ในนามพระเยซู จงหลุดออกไป ในนามพระเยซู จงหลุดออกไป จงหลุดออกไป ล้มลงไป หงายลงไป ในนามพระเยซู ล้มลงไป ล้มลงไป ในนามพระเยซู เอ็งจงออกไป จงออกไป ในนามพระเยซู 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 ขอพระเจ้าปลดปล่อยเขา ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าลงมา สิ่งไหนที่แอบซ่อนอยู่ จงออกให้หมด ในนามพระเยซู เจ้าพ่อเสือจงไปจากเขา เดี๋ยวนี้เขาเป็นลูกพระเจ้า เขาเป็นลูกของพระเจ้า เขาเป็นสิงโตของยูดาห์ เขาเป็นลูกของพระเจ้า เดี๋ยวนี้เสือจะสู้ไม่ได้ ในนามพระเยซู จงออกไป เอเมน เอเมน เอเมน
ยังไม่ไป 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 มันคือว่าไป
เป็นไง ยังมีไหม ไม่น่าจะมีแล้ว อ่ะ ขึ้นมานั่งข้างบน ไหวไหม อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมานั่ง นั่ง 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 นั่ง
มันไปหรือยัง
ไปแล้ว กินน้ำไหม กินน้ำก่อนไหม กินน้ำก่อน เอาน้ำแก้วไหน ขวดไหนของพี่
นะ บอกพี่ธีระหลายวันแล้ว เข้ามาในฝันผมแล้วนะ เข้ามาเป็นไอ้ฤาษีอ่ะ สองตัวเลย
ฤาษี
ออกไปจากเสือนี่แหละ
ออกจากเสือแล้วใช่ไหม แต่เราพูด ผมลองอธิษฐานดูนะ ในนามพระเยซู ไอ้ฤาษี จงออกจากร่างกายเขาเดี๋ยวนี้ พูดตามผม ในนามพระเยซู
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 ไอ้ฤาษี
ไอ้ฤาษี
สองตัว
สองตัว
จงออกจากฉัน
จงออกจากฉัน
ให้หมด
ให้หมด
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
ไอ้เจ้าพ่อเสือ
ไอ้เจ้าพ่อเสือ
จงออกไปจากข้า
ออกไปจากข้า
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ด้วยฤทธิ์อำนาจ
ด้วยฤทธิ์อำนาจ
แห่งนามพระเยซูคริสต์
แห่ง
นาม
นาม
พระเยซูคริสต์ และผีตัวไหน
และผีตัวไหน
ที่ยังแอบอยู่
ที่ยังแอบอยู่
ในท้อง
ในท้อง
ในไส้หัวใจ
ในไส้ ในหัวใจ
ม้าม
ม้าม
ตับ
ตับ
ไต
ไต
ปอด
ปอด
ในลำไส้
ในลำไส้
ในเส้นเลือด
ในเส้นเลือด
ในข้อ ในไข ในกระดูก
ในข้อ ในไข ในกระดูก
ผีตัวไหน
ผีตัวไหน
คำสาปแช่งใด
คำแช่งใด
เวทมนต์คาถาไหน
เวทมนต์คาถาไหน
ที่อยู่ในตัวข้า
ที่อยู่ในตัวข้า
จงออกให้หมด
จงออกให้หมด
ในนามพระเยซู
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 อาเมน
อาเมน
เป็นไงล่ะ